สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง10วันนี้ผมมี CB500X สภาพสวยมากๆนะครับ แต่งเต็มๆ ไมล์แค่ 14,000 กว่าโล ดาวแค่ 9,000 บาท พี่ฉีเข้ามาดูใกล้ๆเลย
กิ๊บกิ๊บเลยพี่คันนี้
กริบมากคันนี้สวยจริงๆ รถคันนี้เขามา turn Versys เราไปพี่ฉีเจ้าของเก่าแทบไม่ได้ใช้เขาดูแลรถดีมากๆ
ใช่พี่
สามารถโทรไปสอบประวัติเขาได้เลยว่าเขาดูแลรถมายังไง และย้ำนะครับผมรถคันนี้ไม่ใช่รถยึดรถประมูลรถคันนี้เป็นรถปี 2017 เจ้าของแค่ 2 มือ แต่งเต็มๆเขาแค่ของดีหมดเลยนะครับที่จับโทรศัพท์ก็ของดีเนี่ยเป็นที่ยึดชิวด้วยพี่เฉ แล้วดูนี่ พลาสติกตรงนี้สวยๆเลยแต่พี่ไม่เข้าใจตรงนี้คืออะไร
บังลมใช่พี่
น่าจะเป็นบังลมเนาะ รถสวยมากๆสีเดิมโรงงานทั้งคันนะเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ให้ดูถังน้ำมัน โอเค สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับคันนี้รถโคตรสวย
สติ๊กเกอร์อยู่ครบ
นี่ใสๆเลยครับเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากๆ
ถังนี้
เครื่องนี้ก็ใสๆเลยพี่เฉ แพนไปเรื่อยๆพี่เฉจะรู้เลยว่ารถคันนี้หารอยไม่เจอจริงๆ crash bar ก็ไม่มีรอยนะ
ใช่
เซ็นเซอร์พักเท้าก็ไม่มีรอย และปี๊บสวยมากๆเนี่ยคู่นี้เขาซื้อมา 18,000 ไม่รวมข้างบนนะ
แชท
นี่ แล้วปี๊บเขาแทบไม่ได้ใช้เนี่ยเขาถอดเก็บไว้ที่บ้านพี่เฉ ยางหลังดอกเต็มๆเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยน นะแล้วรถคันนี้วิ่งน้อยอย่างที่ผมโปรยไปตอนแรกแล้ว วิ่งน้อยมากๆโอเค ปี๊บบนก็สวยนะพี่เฉนะปี๊บข้างก็สวย
ใช่พี่
อ่ะสเตอร์ฟันเต็มๆโซ่ไม่มีข้อตายนะครับผมใช้เดียวยาวแล้วเนี่ยเขาให้ขาตั้งคู่มาแล้วพี่เฉ
ได้มาแล้ว
จอดล้าง service ง่ายไม่ต้องขึ้น stand นะ นี่พลาสติกไม่มีซีดเลยนะครับผม crash bar ด้านนี้สวยมาก นี่เซ็นเซอร์พักเท้าด้านนี้ก็ไม่มีรอย รถอย่างสวยเลยพี่เฉเลขไมล์ ผมบอกแล้วว่ารถคันนี้วิ่งแค่ 14,000 กิโลแล้วขายไมล์แท้ๆไม่เคยกว่าไมล์พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้6 เดือน และ service ก่อนขายทุกคัน สตาร์ทได้ฟังเสียง เดินเบาเนียนๆนะครับผม บิดแรงติดมือ และที่ผมบอกว่าเร้าใจอะราคาเร้าใจอะ ตามมาดูเลยครับ
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
รถโคตรสวยเลยนะพี่ฉีคันนี้นะ
ใช่พี่จิ๊บเลยคันนี้
สวยสวยจริงๆโคตรกริบเลยและตัว 500X เนี่ยก็คือถ้าเป็น touring ของ Honda พี่ฉีลูกค้าจะถามคันไหน
ยอดนิยม
500X และส่วนใหญ่
ใช่
500X จะวิ่งเยอะๆแต่คันนี้ได้ไม่น้อยนะพี่ฉี
ใช่พี่
และคันนี้ได้ปี๊บ3ใบ แต่งครบพร้อมเดินทาง แบบว่าลูกค้า เอามาเติมน้ำมันเอาออกทริปได้เลยนะพี่ชีนะ
ใช่พี่
แล้วรถ service มาดีมากดูแลมาดีมาก ผมขายให้แค่ 119,000 บาท เครดิตดีดาวน์แค่ 9,000 นะครับผม ซื้อเงินสดผมลดให้คุณอีก จัดไฟแนนซ์เครดิตดีดาวน์แค่ 9,000 บาทนะครับผม ไม่รู้จะพูดไง รถมันสวยจริงๆ อยากให้เอาไปใช้จริงๆ อยากให้ได้รถดีๆ ไปใช้กันนะครับผม โอเค ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม รถคันนี้สวยมากๆ แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ